มาดูดวงรายวันของวันที่ สาม เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบ ปีขานตรงกับวันพระนะครับอ่านะฮะดวงของคุณที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามรับชม นะครับ เปิดดวงส่วนตัว ดูดวงกันอย่างละเอียดนะครับ กับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะครับ แล้วก็เข้าไปโอนเงินจองคิวกันไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนั้นได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ มานะฮะก่อนจะไปรับชมนะคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดหัวใจ กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนนะครับให้กับคนอื่นได้รับชม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะครับ ถ้าได้พลังงานไม่ดีนะครับ ก็ พิมพ์คำว่าเคลียร์พลังงานนะครับ แล้วก็ติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์เอาไว้นะครับ เซฟเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณจะกลับมาดูอีก บางทีคุณอาจจะหาไม่เจอแล้ว เพราะว่าอาจารย์อัพคลิปทุกวันครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับอขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือก สิ่งที่ดีให้กับเรา วันพระวันนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับ โอ้ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะผ่านไปได้นะในกิจการการเงินครับ ในช่วงนี้ลงทุนได้แต่น้อยๆนะ อย่าเยอะนะครับ สุขภาพระวังเรื่องการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร คนโสดนะครับ ให้ระวังในเรื่องจุกจิกจู้จี้กวนใจนะครับ คนที่มีคู่นะครับ ให้ระมัดระวังอารมณ์นะครับ ความ ไม่แน่นอนของตัวเรานะครับนะ ก็แค่นั้นเองนะครับ วันอาทิตย์ราชาแห่งจักรวาลธาตุไฟทำบุญเสริมดวงด้วยกันไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญหลอดไฟนะครับ ถวายสังฆทานปิดทองพระนะครับ แล้วก็สีใช้เสริมดวงวันนี้ใช้สีเขียวครับ คนที่เกิดวันจันทร์ครับอ้าวจับให้เห็นกันเลยอ่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ครับ ได้ไพ่อะไรนะ เดี๋ยวเอาขอดูนะอ๋อโอเค Judgment นะครับ อ่ะในช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ตั้งใจดีๆเลยนะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าวอกแวกนะครับ อาจจะมีปัญหาเข้ามาโดยที่คุณไม่คาดคิด นะครับ ก่อนจะไปทำงานให้ใส่บาตรก่อนดีไหมนะครับ อ่าทำบุญก่อนนะครับกรวดน้ำให้กับ เทวดาประจำตัวนะครับ แล้วก็คุณจะมีโชคลาภการเงินนั้นจะดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทำบุญให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น สุขภาพครับช่วงนี้นะฮะจะมีการเจ็บป่วยที่ เราไม่คาดคิด อันนั้นต้องดูแลนิดนึงนะ คนโสดครับนะช่วงนี้ความรักมักจะวุ่นวายนะครับนะคนโสดเนี่ย คนที่มีคู่นะครับความรักไม่ค่อยเข้าใจกันอาจจะมีการโต้เถียงกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยคนวันจันทร์เนี่ยนะครับเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะครับวันนี้นะเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วหาแหวนหยกเขียวๆมาใส่นิ้วหน่อยนะ ทำบุญโรงพยาบาลนะครับถวายสังฆทานยากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับและสีที่ใช้เสริมดวงใช้สีม่วงนะครับ โอเคนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารครับ คนที่เกิดในวันอังคารได้ไพ่หกไม้เท้านะครับ ในช่วงนี้กิจการของคุณมีการเดินหน้าเต็มตัวเต็มสูบเลยถือว่าช่วงนี้กิจการของคุณดีมากๆขอให้คุณขยันนะครับแล้วก็บุกสู้ลุย นะครับการเงินนะครับช่วงนี้ ใช้จ่ายเยอะเหลือเกินเก็บหน่อยแล้วกันเนาะ นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะช่วงนี้แข็งแรงดีครับ คนโสดในวันนี้นะฮะจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับและคน เขามาแอบชอบคุณด้วยแหละนะฮะ คนที่มีคู่ครับวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะครับหรือว่ามักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์จากคนที่คุณรักนั่นเองคนวันอังคารเป็นคนที่มุทะลุ นะครับดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมเพราะฉะนั้นเสริมดวงด้วยการ ไปปล่อยปลาหมอสักแปดตัวไถ่ชีวิตโคกระบือนะถวายสังฆทานยาแล้วก็ใส่บาตรบ้างก็จะโชคดีนะครับสีเสริมดวงวันนี้ใช้สีส้มนะครับท่านที่เกิดในวันพุธครับผม ได้ไพ่สามดาบนะครับช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับมักจะไม่ค่อยสมหวังกิจการของคุณมักจะมีเรื่องขัดอกขัดใจให้ระวังปัญหา การทะเลาะความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินช่วงนี้เก็บเงินไว้ก่อนนะครับเพราะลงทุนมีโอกาสผิดพลาด สุขภาพพักผ่อนน้อยเกินไปดูแลในเรื่องของหัวใจและ การพักผ่อนด้วยครับ คนโสดครับช่วงนี้ความรักยังไม่สมหวังนะ คนที่มีคู่นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงนะครับระวังจะทะเลาะกันเพราะคนอื่น วันพุธนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์การเจรจาการสื่อสารวันนี้ต้องคิดก่อนพูดนะครับให้มากๆพุธกลางคืนนะครับคุณต้องระงับอารมณ์นะครับเวลามันมีอะไรขึ้นมาต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับ เสริมดวงด้วยการ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างองค์พระพิฆเนศพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์นะครับถวายสังฆทานนะมียาด้วยนะมีผักผลไม้อาหารเส้นๆสีเสริมดวงนะครับพุธกลางวันใช้สีเหลืองครับ พุธกลางคืนใช้สีม่วงครับผมท่านที่เกิดในวัน พฤหัส ได้ไพ่สองเหรียญนะครับ กิจการช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับ มีการวนมาทำงานเก่าๆนะครับ ทุกอย่างเริ่มปรับลงตัวนะครับ การเงินเป็นเงินหมุนนะครับ ไม่ค่อยได้เก็บเลยนะครับ หมุนไปหมุนมา สุขภาพให้ระวังอาการเวียนหัวนะครับ ทรงตัวไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องดูแลในเรื่องการพักผ่อนด้วย คนโสดช่วงนี้ให้ระวังความรักเก่าๆกำลังจะรีเทิร์นนะฮะ คนที่มีคู่นะครับ ช่วงนี้ความรักของคุณเริ่มขุดเอาเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปล่อยวางอะไรมันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปมั่งนะ ดาวพฤหัสนะครับ คือเทพเจ้าแห่งปัญญาเป็นคุรุแห่งเทวดานะครับ สร้างขึ้นจากฤาษีสิบเก้าตนธาตุดินนะครับ ให้เสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปิดทองพระถวายสังฆทาน เติมน้ำมันตะเกียงนะครับมี ทำบุญการศึกษานะครับ อันนี้ก็จะโชคดีเสริมดวงด้วยสีแดงครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับ ต้องบอกว่า ช่วงนี้กิจการของคุณนั้นได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การเงินลงทุนแล้วจะได้รับ ค่าในหน้าค่าการเงินดีมากสุขภาพช่วงนี้แข็งแรงคนป่วยก็จะดีขึ้นคนโสดครับมักจะมีคนมาแอบรักมายื่นขนมจีบให้คุณตลอดเวลา คนที่มีคู่ครับปัญหาของคุณนั้นได้คลี่คลายไปแล้วนะครับความรักแฮปปี้สมหวังครับ ดาวศุกร์นั้นเป็นธาตุน้ำนะครับน้ำเล็กๆสีฟ้านะครับอ่าเป็นดาวแห่งกามารมณ์นะครับ อ่าขี้งอนขี้บ่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเสริมดวงเขาบอกว่าให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ทำบุญบริจาคโลหิตใส่บาตรนะครับถวายสังฆทานนะ แล้วก็ถวายน้ำฉันน้ำใช้และสีเสริมดวงเป็นสีชมพูครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ อ่าได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ ถือว่าช่วงนี้เนี่ยได้ไพ่ที่ดีนะครับเขาบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะในเรื่องของกิจการงานต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอดทนทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับการเงินช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรนะเพราะว่าใช้ไปมันก็มีแต่ปัญหา สุขภาพครับช่วงนี้ ต้องกินอาหารบำรุงสุขภาพหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าคุณใช้ร่างกายหนักเกินไป คนโสดครับนะความรักยังไม่ดีนะครับขาดแคลนเหลือเกินนะ คนที่มีคู่ในช่วงนี้ ให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับปัญหาความรักแก้ได้ขอแค่ใช้ใจแก้นะครับพระเสาร์นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโทษทุกข์ธาตุไฟนะครับไฟสุมขอนเขาบอกวันนี้ถ้าจะเสริมดวงคนวันเสาร์เขาบอกให้ถวายสังฆทานยานะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะแล้วก็ในสังฆทานควรจะมีพวกแฟบสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ไม้กวาดเอ่ออะไรพวกนี้นะครับก็จะโชคดีนะครับ สีเสริมดวงเป็นสีดำนะครับ วันนี้ สนใจดูดวงกับอาจารย์นะครับ ส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะครับ เข้าไปโอนเงินจองคิว ส่วนคนที่ดูทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ